นี่วันนี้พามาเมกาพลาซ่านี่มาทำอะไรกันเนี่ย
อะไร
มาทำอะไรกัน
สวัสดีสวัสดีสวัสดีคือจริงๆแล้ววันนี้ จะมาตามล่าหา SDCS ตัวเตี้ยคือถ้าเกิดเจอตัวไหนซื้อเลยถ้าถูกใจไปตามล่านะมีร้านไหนไปดูกันเลยดีกว่า
วู่วามอีกแล้วเราเนี่ย
วู่วามวู่วาม
ทำอะไรไม่ดีอีกแล้ววู่วามอีกแล้ว
นี่ตอนนี้นะมาอยู่ร้านดีทอยเจอแล้วมีอยู่ นิดหน่อยนะ นี่ สิ่งที่อยากได้ นี่ วู่วาม
วู่วามมาก
วู่วาม นี่ Zero EW Theta ST แล้วมีอะไรอีกวะ นี่ ไอ้ กาวท้าย
ช่วงนี้สะสมกันดั้มแคระนะเราเนี่ย
เลื่อยเปื่อย นี่อีก เอ๊ะซ้ำเปล่าวะ ซ้ำไหม ซ้ำนี่เจอละ นี่ได้ละ นี่ครับ
ครับผม
มันใช้ booster ได้หมดทุกตัวใช่ป่ะ
Booster ใช้ได้ทุกตัวครับ
นี่ booster ต่อ booster ตัวนี้สีขาวหมดใช่ไหม
สีขาวหมดครับตอนนี้
โอ้ใช่ไหมอันนี้ทั้งหมด
เอ้ยตัวนี้ขาวนะ
ขาวใช่ไหม
ตัวนี้ขาว
เนี่ยขาวทั้งหมดใช่ไหม
ใช่
โอเค ตามนี้ครับ
ครับผม
มี1 2 3 4แล้วก็ booster อีก3 booster นะมีอยู่อีกรางหนึ่งอยู่ที่บ้านเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ไปหาอย่างอื่นต่อไปร้านต่อไป ระหว่างรอจ่ายตังค์เจอตัวนี้อ่ะ Perfect Grade rx78 แต่ที่สำคัญคือมันเป็นโครมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นไทเทเนียม
ตัวนี้
finish ครับ
หายากไหมฮะ
ตอนนี้ไม่ ยากพอสมควรเหมือนกันครับของมันเหลือไม่เยอะใช่ใช่
นะโควิดด้วยนะ นี่ใครอยากได้ร้านนี้มีนะครับผมราคาหมื่นนิดๆเอ้ยสนใจโทรมาถามเขาได้เลยจ่ายตังค์ก่อนครับผม
ครับ
เมื่อกี้เดินเข้าไปดูหลายร้านเลย คือประมาณ 2-3 ร้านอ่ะมันไม่มีตัวที่อยากได้อ่ะ เมื่อกี้ได้จากร้านดีทอยไปแล้ว นะเดี๋ยวไปดูอีกทีถ้าไม่มีก็ วันนี้เงียบเหงาไม่ค่อยมีเลยหา SDCS ไม่ได้
อยากเสียตังค์อยากเสียตังค์ตะโกนเลย
เดี๋ยวไปดูสีก่อนเดี๋ยวไปดูสี ดู SD ต่อ
ทีนี้กล่องคู่จะได้โครงสูงทั้งคู่อย่างนี้
เอ๊ะ อันนี้เราเหยียบซื้อไปยังวะ
ซื้อแล้วซื้อเพิ่มมาล่ะ
กล่องมันไม่ กล่องมันงง
อันไหนครับ คือถ้าซื้อกล่องแยก ใช่ไหมครับ สีจะไม่เหมือนกัน
ใช่ แต่อันนี้มันเป็นโครงในมาให้เลย
โครงใหญ่อะโครงไซส์เป็นโครง CS ให้ มันค่อนข้างจะสูงนิดนึง โดยที่เราไม่ต้องซื้อโครงแยก ดังนั้นเวลาใครซื้อกล่องอันนี้ไปอ่ะมันจะค่อนข้างประหยัดกว่าเยอะ เพราะว่าหนึ่งคือ
อันนี้มีอะไรใช่ไหม
ถ้าคุณซื้อตัวนี้หนึ่งตัว แล้วคุณไปซื้อโครง CS ใช่ป่ะโครง CS ก็อยู่200ต้นๆละ200 200ต้นๆละ
อ่า
หุ่นตัวหนึ่ง280ก็ตีเสร็จสับตัวหนึ่งประมาณเกือบ500 แต่ว่าตัวนี้มัน600
อันนี้ก็คือ
600กว่าบาทเอง
เป็น SDCS แล้วนี่มันมี
SD โครง อันนี้เป็นโครง SD ธรรมดาก่อน
อ๋อ
แต่ถ้าคุณซื้อโครง CS มันจะมีกล่องโครง CS ขายแยก
อ๋อ
นั่นแหละครับ ดังนั้นน่ะถ้าใครซื้อกล่องนี้คุ้มกว่า แต่ว่าสิ่งที่เราความต่างชัดเจนคือสี
นี่ สีเลยฮะ
ของตัว rx78 กับซาคุจะต่างออกไป ตัวนี้จะเป็นสีคล้ายๆกับซาคุ Origin
เฮ้ย
นั่นแหละครับ
เฮ้ย
ดังนั้นใครบอกมีซาคุตัวแรกแล้ว กลัวว่าเหมือนต่อตัวเดิมก็ต่อตัวเดิมนะครับ แต่คนละสีและได้โครงสูงด้วย คุณประหยัดค่าโครงด้วย
เบา
บางคนยอมซื้อโครงซื้อตัวนี้เอาโครงไปใส่ให้ตัวอื่นก็มี
เบา
เพราะยังไงก็ทำโครง SD ตัวเล็กได้เพราะตัวเก่ามันมี SD ธรรมดาอยู่
หมายความว่ากูมีแล้วกูจะต้องซื้ออีกใช่ไหม
เบาได้เบาเบาได้เบ
เบาได้เบา
ตามสไตล์แบนไดครับ
า
ยังไงก็เอามาขายให้เราให้ซื้อให้ได้อีกตัวหนึ่งอยู่ดี
เบาได้เบา
อ่า
เบาได้เบาหรือเอาได้เอาเรามาดูกัน
นั่นแหละประมาณนั้น
อ่า เออเว้ย
ว่าไงเอ่ย
มันมีเหตุผลใช่ไหม
มันมีเหตุผล
นี่เหตุผลไม่มีครับ เหตุผลคือแบนไดอยากขาย
แต่จะเอา booster ไปใส่อีกก็ได้
ใช่ถูกต้อง
เห็นไหม
มันมีเหตุผลไง
นี่ คือมันมี booster มันก็คือตรงถ้าเห็นรูปตรงนี้ครับ มันจะเป็นข้างๆกล่อง ถ้าเรามันโครง SD มันก็คือตรงจอยสีฟ้า
นั่นแหละ
ส่วนตรงโครงแดงก็เป็นสำหรับ CS เป็นโครงสูง และที่จริงกล่องนี้มันทำมาเพื่อ เอามาขายจิม
S ขายให้กับพวก SD ธรรมดาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ จริงๆมันเอาไปหลอกขายให้เราทำจิมเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
เออ ผมไม่เห็นเลยจิมมันไม่เห็นมีเลยหายากเหรอ
มันอย่างนี้ครับพี่ คือพี่ต้องมี SD ก่อนตัวหนึ่งโทษนะครับพี่
ถูกต้องมี SD ตัวนี้
มีตัวนี้หนึ่งตัว มีโครงตัวนี้หนึ่งตัวปุ๊บถามว่าตรงนี้เรามีอะไรบ้างครับ เราต้องเอาตัวของมันมาใช้ครับ เพื่อทำเป็นจิม แต่ว่าไอ้กล่องเนี้ย
อ๋อ
มันหลอกขายโครง CS มีหัว
อ๋อ คืออย่างงี้ มานี่มาใกล้ๆ ปกติเนี่ย ถ้าเกิดสมมุตินะ
นี่ครับ
มึงซื้อไปแล้วเนี่ย แต
นี่ครั่บอาวุธจิม
ถ้า
หลังจิม กระโปรงจิม เสื้อจิม
อ๋อ คือหมายความว่าก่อนหน้านี้ซื้อไปใช้ ถ้าเกิดเราเอา booster ของมันมาใส่
ใช่ครับ
เพียว
ใส่เพียวๆอ่ะ เราก็จะเหลือจิมอีกตัวหนึ่ง
และหัวจิมอยู่ในโครง
ง่ายๆเลย
CS ครับ
หมายความว่าคุณจะได้โครงจิมฟรีๆอีกตัวหนึ่ง
ใช่
เออ อันนี้ยังพอมีเหตุผลที่ได้มา ถ้าไม่เอาบางส่วนมันก็
เอาไปทำจิม
เอาไปทำจิม รู้แล้ว
แต่ต้องมีไอซ์78ตัวไง
มันมีเหตุผล
มันมีเหตุผลมันต้องลดให้7-8ตัวไง
แม่ง บันได
เออ
บันไดครับ
ปะ
ย่
จบ
อมาจากคำว่าบันไลครับ
บันไล เรามีความรู้อีกแล้วปะ
ได้ครับผม
เอากลับยังนะ
แป๊บหนึ่งเลือกอยู่นี่ได้นี่เพิ่มมาอีกหนึ่งอัน เพิ่งออกมาใหม่กูช้ากว่าคนอื่นทุกทีเลยแล้วก็นี่อีกเอ้
อันไหน
ย
อันนี้คือ
อันนี้มันใส่ไฟได้ปะ เออไม่ได้นี่หว่า
ตัวนี้ไฟไม่ได้ RG ไม่ได้ยกเว้นเดินไฟเอง
RG ไม่ได้โทษที โทษทีโทษที
เดินไฟเองได้
เอ๊ะในตระกูล WORG มันมีอะไรอีก
มี XC มี Double O Laser
เซต้า
เซต้าคนละภาค
โอเคตามนี้เอาสองกล่องนี้ครับผม
ได้ครับขอบคุณครับ
วันนี้เรามากันแบบวู่วาม
วู่วามอีกแล้วครับ
ไหนขอคำนิยามของวู่วามวันนี้หน่อยครับผม
มาถึงชอบมึงก็จัดซะมึงจะรอเฮียอะไรนักหนา
<laughs> โอเคนะ
ไป
กลับยัง
ไปอีก
ไปอีกโอ้จ้าไปจ้าไปอย่าไปจบแค่นี้ โอเค
ไม่กลับ ยังไม่กลับไปต่อฝั่งโน้น อยากดูพวก SD
SD เหรอคะ ถ้า SD ก็จะอยู่เนี่ยค่ะด้านล่างนี้เลยค่ะ ก็จะมีเป็น RG EX Standard
นี่
อะไรอ่ะ
Freedom
ฟรีดอม
อันนี้มีแล้ว มันก็ไม่ค่อยมี reproduct เยอะใช่ไหมฮะ
ค่ะ ช่วงนี้จะยังไม่มีออกมาเท่าไหร่
ต้องซื้อเก็บไว้แล้วล่ะ ขอดูอื่นก่อน
อ่ะครับสะสมแก่ใจหรือยังฮะ
ยังไม่สะสมแต่คือว่าเอาแค่นี้ไปก่อน2ตัวนะฮะเดี๋ยวไปวุ่นวายต่อนะครับผมจ่ายตังค์ก่อนครับผม ไป เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้จบยังไง
ถ้าใครตาม SD ก็ตอนนี้ก็เข้ามาดูกันเยอะๆได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ SD เยอะ
กลับแล้ว
ได้อะไรมามั่ง
นิดหน่อย SD ก็เป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีพวก RG HG เรื่อยเปื่อย เดี๋ยวกลับไปดูว่ามีอะไรดีกว่าไปถึงบ้านแล้วค่อยว่ากันไป
ขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่านปฏิบัติตามมาตรการด้วยนะคะ ขออภัยในความ
กลับมาถึงแล้วครับจริงๆแล้วเหมือนคลิปนี้เหมือนเดจาวูนะคือแบบซื้อของเดิมๆอ่ะ งงปะ
ผมมีตังค์ทำไงได้
มีตังอะไรเรา คลิปนี้ได้อะไรมาบ้างเอาดูถุงนี้ก่อนละกัน ร้านแรกดีกว่าร้านแรกร้าน ดีทอย นะร้านดีทอยได้อะไรมาบ้างนี่หนึ่งกล่อง
นี่
เป็น SDCS นะครับผม Wing Gundam Zero EW 1กล่อง
หล่อนะพูดถึงนะ
2 ก็คือ Gundam กาวไทยอีก1กล่อง นะครับแล้วก็ เซต้ากันดั้ม เป็น SDCS หมดเลยอีก4ก็คือเป็น ST กันดั้มนะครับอ่านชื่อขออภัยผิด แล้วก็ เป็น booster อีก3กล่องตอนนี้ booster มี กี่สิบกล่องแล้วว่าเรา
เต็มอ่ะ
นี่ร้านแรกนะครับถามว่าทำไมช่วงนี้ซื้อแต่ SD ก็บอกได้เลยว่า ซื้อเก็บไว้
มันน่ารักอ่ะ
ไม่เฮียจะทำช่วงนี้ชอบทำ 2D ทำสี 2D
อ๋อ แต่มันก็น่ารักอยู่นะ
ร้านอันนี้เป็นร้านสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
ร้านจูปิเตอร์ ตึกอเววันได้มา2กล่องนะครับเป็น SDCS เหมือนกันก็คือเป็น Freedom Gundam กับ MS0X Saku 2เฮ้ยจริงๆทำไมซื้ออันนี้วะทำไมไม่ซื้อกล่องคู่วะ
กล่องคู่มีแล้ว
จริงๆแล้วเขาบอกกล่องคู่มันดีกว่า
ไม่กล่องคู่มีแล้วแล้วผมบอกว่าพี่ยังไม่เคยมีซากุเดี่ยวเลยพี่เลยซื้อไง
ตอนนั้นเบลอ
เบอร์โดนป้ายยา
อันนี้เป็นอีกร้านหนึ่ง อันนี้ร้านมิวทอยนะครับชั้นหนึ่ง
หลังจากที่เราไปป้ายยาคนอื่นเราก็โดนป้ายยาตัวเองกลับ
ครับผมอันนี้เพิ่งออกมาใหม่แต่คือว่านานแล้วคือตัวนี้เป็นกันดั้ม Heavy Arm เป็นตัว HG นะครับออกมาใหม่อันนี้เฮียจะรีวิวให้ดูก่อนเลยต่อคลิปหน้าแล้วก็เห็นอันนี้ไปได้มาเป็น Double O Quanta นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นไปได้เฮียจะ ทำสี 2D เหมือนกัน
ตัวนี้เหมือนเคยมีแล้ว
เคยมีแต่เป็น Perfect Grade
อืม
นะประมาณนี้นะฮะ ไม่มีอะไรมาก เขาเรียกว่าอะไรนะวู่วามอ่ะ
กูว่า อยากใช้ตังค์ ช่วงนี้เขาเป็นช่วงอะไรนะ คนละครึ่ง
คนละครึ่งลืมถามร้านก็เลยว่าคนละครึ่งเป็นไง
แต่เรา แต่เราจ่ายเต็ม <laughs> โอเค
จ่ายเต็ม ไปดีกว่ามะ บ๊ายบาย
บายบาย
ดีครับ
เอาไปเก็บเลย
หาที่เก็บก่อน